เอาเอานี่ออกกัน นะ อืมเดี๋ยว
มันหอมครับ
หอม นี่ไปกินที่หลังพี่น้อง <laughs> สวัสดีครับผมหนุ่มหนามนคนไข้แน่ครับมื้อนี้เดี๋ยวจะมาหาปูนะครับหาปูไปกี้เมื่อวานปุ๋ยเข่าพี่น้องเมื่อวานปุ๋ยเข่าบนนี้ฝนตกครับฝนตกลิ้นมา อ่าหนาวๆนะครับดังไฟฝิงนะครับกินสวอสแวนะครับหาปูเมื่อกี้ครับผมตามมาพี่น้องครับเดี๋ยวพาไปหาปูครับ พี่น้อง พอแล้วพอแล้วพอแล้วพอไปแล้วไปแล้ว ลงไปแล้วลงไปแล้ว พอหลายตัวเลย นี่ เนาะ ปูแม่นะครับ มันเหรียญลงหลายหลาย จับบ่ได้ครับ <laughs> จับบ่ทัน ครับผมหาอีกกัน นี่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  ชุบนี่ ไหนแล้วครับผม คนนึง แบบหางที่นะครับผมน้ำหางกันนะ ไปกี้กินนะครับ ใครอยากกินกี้ปูตามมานะครับพี่น้อง ตอนนี้หาซะก่อน นี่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 ตัวนี้นี่นี่พี่น้องหา ปึ๊บปึ๊บการจับปูต้องเข้าด้านหลังครับเข้าหลังบ้านเข้าหลังบ้านปึ๊บไปเข้าหลังบ้านครับผม นี่ ไปพี่น้อง หาอีกหาอีก การจับปูต้องจับหลังบ้านครับเข้าหลังบ้าน ถ้ากำไปเข้าด้านหน้ามิแต่หนีบครับ หาหมุนเป็นแปลน มีว่าพี่น้อง อุ้ยไปอีกจ้อย มาทันครับ นี่นี่นี่ อ่า น้อง นี่ครับผม นี่ครับ ต้องใส่ความรวดเร็วครับ เพราะเขาบ่ได้ใส่สวิง บ่ได้ก้นนะครับเราบ่ได้ขึ้นทั้ง มันอยู่ในน้ำ หาตัวกันยากครับนี่นี่ตัวนี้นี่ตัว นี่ นี่ครับ ครับผม แต่หลายเติบเฉพาะกี้นี่ครับนี่ หาอีกกันครับพี่น้อง ตามล่าหากระปู ตามล่าหาปูนะครับนี่นี่นี่ทันหมดแล้วทันหมดแล้ว ฟับ ทันพี่น้องทัน ครับผม นี่ พูดได้หลายเติบเลยพี่น้อง มันจะพอกินแล้วจีนะครับผม อ่าเดี๋ยวไปกี้กันนะพี่น้องสำนีก็พอกินแล้วล่ะ ครับ ตามไปมึงวิธีกี้เลยพี่น้องครับผม ตอนนี้น้องบีกำลังเผามันนะครับฝนตกนะครับบ่ไปว่านนะครับ ปุ๋ยครับผมหาแนวอยู่นะกินครับผมตอนนี้มันครับเผามันมันเกาหลีเห็นปะ บีนี่ครับมันครับ ครับมันเผา เรามันเกาหลีนี่แหละนี่ครับกำลังดังไฟเผานะครับ ดังไฟเผาแล้วๆนะครับเผามันแล้วๆก็สิกี้ปูต่อนะครับผมเอาน้องบีเตรียมอุปกรณ์น้องบีเนาะ ลมวอยวอยมาเสียบตัวนี้เสียบปูนะพี่น้องครับไหนน้องบีมั้งนะ
ครับ
นี่เสียบปูแล้วครับผมเสียบไม้เสียบไปใส่เล็กยากนะครับบ่ได้ครับผม ครับผมเอาเกียร์ใส่เกียร์มาน้อง
ไปอย่างนี้ครับ นะครับ
น้องบีครับใส่เกียร์ เกียร์ห้อยอย่างน้อยพี่น้อง
เกียร์กับเกียร์ครับ
เออเกียร์เปียก ทาเลยทาเลยนะครับ โอ้ยโปะโปะหลายๆ ทางท้องมาน้ำ ล่างยังดีเลยพี่น้องนี่ ครับ โอ้ย ได้ที่ไหมพี่
สองตัวสุดท้ายครับ
เออ ครับผมอ่าครับได้แล้วเอาเล็กย่างใส่อีกหน่อยเนาะเล็กย่างใส่อีกหน่อยปะ
ใช่ครับ
เอ๊ะขังใส่อีกหน่อยนะครับผม เฮ้ยพี่น้องครับมากินย่างปูกันได้ปะนี่เด้อ เอ้ครับ คัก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 เลยล่ะ ว่านี่ มันนี่เปลี่ยนแผนนะครับมันเอาลงข้างล่างนะครับผมใต้เตานะครับพี่น้อง <laughs> มันเอาไว้ใต้เตานะครับให้มันอบนะครับ นี่เว้ย เฮ้ยพี่น้องครับ ปูเริ่มมันแล้วเดี๋ยวมามึงกันนะครับว่า มันไปนะครับพี่น้อง พับ พี่น้อง คักคักคักกุ้ยไปอยากกินมาเด้อ นะครับผม ครับ ช่วงลบนะครับช่วงลบฝนจังน้อยนะครับแต่ว่าลิ้นซ้ำแสงซ้ำแสงแสงสิได้ ว่านอยู่เหรอครับปุ๋ยครับ แต่ว่าตอนนี้เมื่อกี้ปูกินสะก้อนนะครับ เฮ้ย คักคัก ครับล้อเหลียงนะครับกามปูไม่ได้ปูคามโค้งนะครับ คักขนาดเลยล่ะเนี่ย เบ้ย คัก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  เดี๋ยวรอมันสุกกันนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวผมทายมั้งชิ้นนึงครับพี่น้องรอมันสุกกันครับผม ตามพี่น้องครับติดตามครับ ไปน้องพี่สุกไป
สุกแล้วล่ะครับ
สุกแล้วเบ้ยพี่น้องครับ เตอนะครับเหลืองกุ้ยหุยนะครับผมไปได้กินเอาเอามากินมากินน้ำกันพี่น้องครับเนี่ยเอาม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 าครับผม
หาเราใส่เครื่องนี่เหรอ
บ่ใส่โอ้ยพี่น้องครับผม เลี้ยวเลี้ยวมาเนี่ยเอาน้องพี่ ลงมือมาเนี่ยไผ่ซ่าพวกนั้นไม่ได้กินเนอะ <laughs> เอาเดี๋ยวกิน กินตัวใหญ่หรอก พี่น้องเฮ้ยย่างครับใส่เกลือนะครับใส่เกลือเหลืองอุ้ยหุ้ยนะครับผมเอามามึงนะครับผม มีกินก้อนเลยครับเนี่ย
อืมก้อนครับ แนวมันแสบนะ
โอ้จะว่าปูบะทันมันเถอะพี่น้อง ตัวน้ำบีมันวะ ใส่มันนุ่งดู
มันอยู่ครับ เลี้ยงลุยเลย
เฮ้ยน้องบี
เลี้ยงง่ายมาครับ
มึงนะ เฮ้ยพี่น้องเหลืองแล้วโอ้ยดาขอจะแบ่งก็เรียกถึงตัวเดี๋ยว
<laughs> ตัวเมียเนาะ
คักเนาะ กินกินกินกันนะเดี๋ยวยำกลมๆอ่านกัน
เข้มบ่พอ
อ่ะ เอาเอานี่ออกกัน นะ อืมเดี๋ยว
อืม มันหอมครับ
หอม นี่ไปกินที่หลังพี่น้อง
<laughs>
เอ้ยนะครับ
ตัวนี้ยังมัน ตัวแม่คือ
เนี่ย
โอ้ตัวแม่
สุดยอดสุดยอด ผมเรียกตัวมันมันกัน
<laughs>
มัน หลัง ไม่มันจะไปหาไม่กินอีกทีเบียร์
ย่านอยู่
<laughs> หน่อยไปเองหน่อยครับ เนื้อขาเลยครับ อืม จับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปของเหนียวมันนะน้องบีนะ
งานครับเออ
เอาของเหนียวมันเนี่ย บีกินตัวแล้วโอ้ยเอากินกิน
หยอดน้ำปลา หยอดหยอดน้ำปลาลงหน่อย
กินกิน
เขาจำเอาอยู่ครับค่อยแซ่บครับ
เอา อ่า ปูขามโค้งก็เอิ้นขามโค้งครับผม กินนานก็ได้ขามอ่ะ เนื้อปูครับ อืม คักคักครับ บรรยากาศเนี่ย เดี๋ยวเดียววันไหนไหม
มันก็สุกแล้ว
สุกไหม
สุกแล้ว
อืมกินมันต่อพี่น้อง บ่ได้เอาของมาจากที่มือนี่ เดี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวติดแอร์อีกเขาน้องเบียร์ วาดปุ๋ยแล้วกันนะ <laughs> แต่ว่าวาดปุ๋ยบ่แล้วบ่ได้กินเด้ แต่พาน้องบีกินก๋วยเตี๋ยวติดแอร์มื้อนี้ ตอนนี้กินปูไปก่อนนะพี่น้อง ว้าว ปูกรอบนะครับผม กินมันเหมือนนะพี่น้อง
บีบ่ขาด
สุกป่ะพี่มัน
สุกแล้ว พ่อยังนิวนี่ละ
<laughs> อันนี้เขาเรียกว่าปูมันของแท้ครับ อันนี้ปูครับผม <laughs> อันนี้มัน <laughs> ปูมันครับพี่น้อง
ทุกคน
เออมีดอ่ะ
อืม
อ๋อ อืม มันครับผู้ เสียหนึ่งเดียว มันมันลวกปาก <laughs> เอาครับผม ชิมเหมือนกินปูอ่างเหรอครับผม ครับ จบคลิปสั้นๆไปสักนิดนะพี่น้องครับผม หาปูแล้วไม่กินหน้านะครับ ครับ จบคลิปกี้ปูกินกี้ปูมันสักนิดนะครับผม นะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบาย